เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แน็กพี่แน็กมีคนบอกว่าเจอ UFO พี่ UFO
เราต้องเราต้องซ้ำศพ UFO เหรอ
แน่นอน
ได้ธรรมดา UFO อ่ะ UFO พี่ UFO UFO
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ พี่แน็กโดดพี่
เจ็ดศูนย์ศูนย์นะกดออกเลย
ผมไม่อยากจะโชว์ซียูวันนี้ผม top form มากพี่ผมบอกเลยแบบ ไม่ได้กูจะตายวะพี่ผมไม่มีเลือดแต่ผมจะชาร์จพี่
มันวิ่งถอยไปแล้วพี่มันวิ่งถอยเข้าโซนไปแลกตู้อ่ะ ไอ้เบอร์สามกับเบอร์สี่ไปตามหน่อยดิ
สไตล์การเล่น boxskin เนี่ยพี่ อืมก็แบบ ไม่จำเป็นต้องมีของอะพี่
มันมีสองตัวนะไอ้ตัวผู้หญิงตัวนึง
ตัวผู้หญิงหาไม่เจอพี่เจอตัวผู้ชาย
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นนี่ใช่ใช่ปะวะอ๋อไม่โคมไฟ
อะไรพี่อะไร
มันโคมไฟนะมันโคมไฟ
โอ้โหเราอย่าโลภดิเราอะ
ตาลายตาลายเออใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แน็กพี่แน็กมีคนบอกว่าเจอ UFO พี่ UFO
เออใช่ใช่ใช่ลืมบอก เราต้องเราต้องซ้ำศพ UFO เหรอ
แน่นอน
ได้ธรรมดาถ้าเขาถ้าเขาตายนะ
ถามว่าถามว่าแบบว่าเออก็ไม่ ถามว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันทำไมต้องยิงก็ผมยิงพื้น
ทุบๆลงคลิปแล้วสบายใจละนอนได้ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
เจ็บแล้วว่าซอย ซอยเจ็บ
โก้มากป่ะมึงโก้มากป่ะ
พี่พี่มีคนในโรงเรียน ตายหนึ่ง
ขับรถมา มึง พี่มันมาเลทคู่ด้วยว่ะไอตัวเนี้ย
จริงเหรอ
ข้างบนหัวผมมีตัวหนึ่งพี่
โอ้ยพี่ผมดาว โอ้โหแม่งซ้ำเลย โอ้มันยิงโดนหัวผมอ่ะ พี่กระสุนหมดพี่พี่เออ เฮ้ยทุกคนไม่เอาไม่คนไม่ไม่ปัดหัวใจแบบนี้นะครับมันเป็นมันเรียกว่าการปัดแล้วนะแบบนี้มันยาวไปอ่ะไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้นะ
ไปซะแล้วซียูกู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบหัวใจรัวๆแบบนี้มันแบบถ้าพิมพ์แบบพิมพ์เยอะเกินอ่ะมันจะแบบไปทับของคนอื่นนะครับมันจะแบบมันเป็นการล้างคอมเมนต์อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
อย่าทำตัวไม่น่ารัก
ผมตายแบบนี้ตลอดพี่วันนี้คือแบบวิ่งอยู่ดีกูก็ตายไงคือแบบยังไม่ทำอะไรเลยคือวิ่งอยู่ดีกูก็ตายฝันดีนะครับพี่ปัญญาฝันดีนะครับ เป็นม่านตาไงที่ต้องมองผ่านม่านตาถึงจะมาสามารถมองเห็นภาพได้ โอเคพี่แมนเห็นแล้ว
สายมือสายมือสายมือ ดาวไปแล้วตรงนั้นดาวไปแล้วตรงนั้นดาวไปแล้วหลังไอ้วอร์ด วิ่งไปแล้ว ข้างหลังหน้าชุบกันแน่อ้าวตาย บอกกันอยู่บอกกันอยู่บอกกันอยู่
โอ้โหวอสกินยิงฟรีจังหวะนี้สาด เอ ดับเบิลยู ไปแล้วปาเหลือเขาศัตรูไม่หันเฮ้ยมาเอ้ย UFO ว่ะ UFO พี่ UFO UFO ตัวตี้ครับยังไงจังหวะนี้วอสกินจะดึงหน้าหรือเปล่ายังไม่เกิดการดึงหน้าเกิดขึ้นนะครับเพราะศัตรูยังเคลียร์ไม่หมดนะครับตอนนี้ ยู เอฟ โอ ยังดูศัตรูอ่ายังดูวอสกินอยู่สิบสามคน โอ้ยมีเอ้ยลาดเปล่าศพใครเอ้ยศพเอาลาดได้ด้วยนะครับเหมือนจะเป็นของศัตรูข้างบนที่จะลงมาชาร์จและโดน ยู เอฟ โอ สวนดาวไปเนี่ยตอนนี้ พยายามสแปมเช็ค ice wall แต่ว่าศัตรูเหมือนจะถอยออกไปแล้วหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามีตี้ใหม่เข้ามานะครับ
หมดแล้วเหรอ
น่าจะออกไปแล้ว เอาเอาเอา ไหนอะ
บ้าน
อยู่ในบ้านเลยมันยิงได้แล้วนะพี่อ๋ออยู่กับเพื่อน พี่เจ้าหมีกำลังแย่พี่เจ้าหมีตอนนี้กำลังล้อม ice wall ตัวเองไว้หมดแล้วนะครับ เจ้าหมีปิด ice wall ขังตัวเองไว้หมดแล้วมาอยู่ข้างๆ ice wall เจ้าหมีพี่พี่สวยได้โปรดอะไรวะ พี่ทำศพพี่ทำศพ ทำศพพี่ซ้ำกล้องซ้ำกล้องซ้ำกล้องหยิบปืนเขาขึ้นมาอย่าเปลืองกระสุนเราหยิบปืนเขาขึ้นมาหยิบปืนเขาขึ้นมาแล้วก็
อ๋อต้องหยิบปืนเขา
เออ ใช่หยิบปืนเขาขึ้นมาจะได้ซ้ำเขา
หมดแล้วพี่วงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังมาหลังมาโอ้โหโอ้โหตีใหม่ หายละ เฮ้ยลูกซองลูกซองลูกซองให้ไปเปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนปืน ไปเปลี่ยนปืนไปเปลี่ยนปืน อ้าวไม่เปลี่ยนเหรอ มันมีสองตัวพี่มันยิงไม่ได้น่ะ ยังไงเจ้าหมีเจ้าหมีจะเข้าไปพังโดให้ว่ะเจ้าหมีเข้าไปพังโดให้ด้วยความหวังดีนะครับตอนนี้เจ้าหมีจะเข้าไปชาร์จศัตรูมีสองคนในบ้านพี่ดาวไปหนึ่งครับเจ้าหมีเจ้าหมีตัดน็อกไปหนึ่งเหลือหลังไอ้วอแดงอยู่ในบ้านพี่ชาย อ่าศัตรูวิ่งออกหลังบ้านออกหลังบ้านเจ้าหมีปาดยิงหลังหลัง วอสกินช่วยเจ้าหมีไม่ได้ เจ้าหมีโคตรเอาเรื่องเลยว่ะเจ้าหมีเอาเรื่องเลยเจ้าหมีเอาเรื่องกว่า
เฮ้ยผมนี่ผมไม่ชมผมนี่โอ้โหชมผมบ้าง
เฮ้ยเจ้าหมีไม่เปิดไมค์คุยหน่อยเหรอเจ้าหมี
เจ้า เออถ้ารอบหน้าไม่เปิดไมค์อีกไม่ชุบแล้วนะ
อืม
พี่ครับ
เออถ้ารอบหน้าไม่เปิดไม่เปิดไมค์อีกไม่ชุบแล้วนะโอเคเปล่า
นี่ตึงไม่ตึงก็ยาก็ไม่เติมอะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยมามาซ้ำศพก่อนมาซ้ำศพก่อน
ไปกลับไปตามศพกลับไปตามศพไปตามศพตรงหินไปตามศพตรงหิน
เอามาซ้ำเอาซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพตรงหิน
เออ
แต่แต่ผมเล่นไม่เป็นนะพี่ผมเพิ่งมาเล่น
เออไม่เป็นไม่เป็นไรยิงยิงไปที่หินน่ะซูมเอาปืนซูมก็ยิงหินเอาปืนซูมก็ยิงหิน ยิงเลยเออยิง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 
เฮ้ยไม่ได้เออเออเออสุดยอดเลยเจ้าหมีสุดยอดเลยเว้ย
เออชาปนกิจนี่เป็นไงมีหน้าไม้ด้วยไปพอแล้ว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 เข้าวงเข้าวงพอละ
สุดยอดเลยเจ้าหมีสุดยอดเลย พอเราเหรอ
เดี๋ยวตายหมดเดี๋ยวตายหมด
มันเพียงที่ฉันยอมยก
เหมือนเขาจะหัดเล่นใหม่คนนี้สวัสดีน้องนายด้วยนะครับแสดงว่าแปลว่าน่ารักไม่ได้มานานคนลืมกันแล้วไม่ลืมหรอกครับน้องชาย
ผมเพิ่งข้างหน้ามีคนพี่
เล่นด้วยหน่อยพี่ไม่ได้เปิดเล่น ดีงะดียอแปลว่าคิดถึงโอ้เองนี่มาเต็มทุกอันเลยว่ะ พิมพ์ไปแค่นั้นน่ะพี่จำไม่ได้ครับตอนเนี้ยน้องเบสด้วยนะครับผม
ดาว
ด่าแล้วเพื่อนด่าแล้วเพื่อนตรงสลิง เอ้ยตรงรั้วยังไม่ด่าพี่ตรงรั้วในบ้านอีกตัวหนึ่งพี่มันมีหลายตัว
ตัวใหม่โอเคโอเค
เนี่ยตรงรั้วเขาจะจะพยายามมาชุบเพื่อนแต่ว่ามันปาดออกมายิงหัวนะ เฮ้ยมันโดนไปแล้วสามสองเพื่อน
ดาว
เฮ้ยดาวดาวดาวซ้ำเลยครับซ้ำเลยซ้ำเลยเจ้าหมีเพื่อนกำลังจะมาชุบเจ้าหมีระวังอุ้ยเจ้าหมีโดนไปหนึ่งนัดเจ้าหมีอ้อมโยกตัวทีจะมานี้เจ้าหมีปาดขวาเพื่อวางผลเรียบร้อยน้องฟางทอตายลงเป็นกล่องครับผม
อ้าว ตายแล้วเหรอ ดีพี่
ไอ้เจ้าหมีนั่งอยู่ในบ้านไม่ต้องเปิดโดชุบไม่ต้องเปิดโดก็ได้
กันไว้พี่กันไว้
โอเคแกไม่ดีกว่าแก้เนาะดีดีดี
ใช่ครับ
เราเราเพิ่งหัดเล่นได้กี่วันครับเนี่ย
ผมเล่นโอ้ไม่ได้เล่นนานครับไม่ได้เล่นเป็นเดือนแล้ว
อ๋อเอ้ยซ้ายมือซ้ายมือมีตัว เฮ้ยยังได้อยู่สเต็ปไอวอลยังพลิ้วอยู่แต่ว่าเกาะแตกไปแล้ว
มาเก็บก่อนไหม
เติมยาก่อนไหมเติมยาก่อนไหม
หลังต้นไม้ครับ
โอเคโอเค
อ่ะต้นไม้หลังต้นไม้ อุ้ยตีใหม่ตีใหม่เต็มเลยขึ้นก่อนขึ้นได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยวงวนข้างบนอยู่ได้พี่ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยเจ้าหมีระวังนะข้างล่างเพียบเลยเจ้าหมีเจ้าหมีรอลงไปสวนก่อนตั้งไอ้วอลไว้ข้างหน้าไว้ตอนนึงตั้งไอ้วอลเอ้ยอย่าอย่าวิ่งลงไปอย่าวิ่งลงไปอย่าวิ่งลงไปโอเคไปเก็บศพดิข้างหลังเราไม่ได้เก็บศพเลยเนี่ย
โอเคครับผม ได้ครับได้ ไอวอลผมหมดแล้วไอวอลผมหมดแล้ว
เออดามตามมันอุ้ยโดนโดนตอนไหนเหมือนกัน พี่ เอ ดับเบิลยู พี่ระวัง
เอาให้
เฮ้ยดวงสองเปล่ามีซ้ายมือ ไกลพี่ระวังเอื้อ
เออที่สองว่ะโอ้ย
โอ้ดื้อเราอ่ะเราดื้อเราไม่เติมจ้า
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่มันมันมันฉีกมาแล้วไงมันเห็นมันฉีกมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้ว่าเราพี่ใบ้พี่ใบ้คนหนึ่ง
ครับ
เออพี่ใบ้คนหนึ่งพี่ใบ้คนหนึ่งพี่ไม่ได้ว่าเรา
เฮ้ยแต่มันยิงแม่นอยู่นะพี่แหนตัวนี้ตัวท้ายมันยิงโดนหัวผมเลยนะไม่รู้ว่าพอฟุกเปล่า เหมือนผมเรียกผมยังฟุกโดนหัวเลย
โอ้ได้สามคิวเอง เอ็ม จี ซี ยู อ่อนเกิน
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู